พาคุณผู้ชมไปตะลุยโลกความน่ารักของเต้าฝาแฝดทายาทของบรรดาซุปตากันนะคะคุณผู้ชมในฐานะที่ดิฉันเป็นแม่แฝดขอเล่า
ค่ะ จ้ะ
เออ
เรื่องความคิ้วของบรรดาแฝดๆเลยละกันนะคะเริ่มกันที่บ้านแรกค่ะน้องสายฟ้าน้องพายุแฝดยืนหนึ่งของบันเทิงไทยรัฐจ้า
ดับเพลิง
นี่เลยลูกชายวัยสี่ขวบของคุณแม่ชมพู่อารยานะคะด้วยความที่คุณแม่ชมเนี่ยเขาเลี้ยงลูกแบบชิลๆสบายๆพาไปลุยพาไปใช้ชีวิตได้แบบสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านด้วยตัวเองทั้งลองเล่นผาดโผนเข้าไร่เข้านาก็ไปมาหมดละ
อืมจ้ะ อา
เรียกว่าเปิดประสบการณ์หลากหลายอย่างมากและทั้งสองหนุ่มคือด้วยความที่นางเป็นเด็กเฮฮาอารมณ์ดีอ่ะก็พร้อมที่จะบุกน้ำลุยไฟแบบสุดๆแต่บางครั้งก็มีความติดตลกอยู่บ้างโดยเฉพาะพี่พาที่มักจะทำให้หลายคนหัวเราะไปตามๆกันอยู่ไม่น้อยนะ
อืม เออ
เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปความเฮฮาของพายุกับสายฟ้ากันหน่อยว่าจะเอิ๊กอาร์ขนาดไหนค่ะ
เยอะ มาเร็วเร็ว จะโดนตีสองรอบ
อ่าเขาวินละหนึ่งนะลูกนะ
ลูก เอ็นดู โอ้
<laughs> เรียกว่าแต่ละวีรกรรมแต่ละกิจกรรมนี่โอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆนะพี่ยุพี่สายเขาจัดเต็มนะคะ
อืม
โตมาไม่ต้องกังวลอะไรเพราะได้เรียนรู้ได้ลองมาเยอะละเป็นเด็กลุยๆนะพี่นะ
อืม ใช่ ๆ
เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะคู่นี้ก็น่ารักไม่แพ้กันน้องพีและน้องทีลูกชายฝาแฝดวัยสองขวบของคุณบีมกวีน่ารักมากเนาะ
อุ๊ยเอ็นดูหลาน จริง ๆ น่ารัก
ขาวๆตีๆนะคะคู่นี้เขามาแบบอ่อนโยนเมื่อกี้สายลุยคู่นี้สายอ่อน
ค่ะ
ยาย
โยนค่ะสายนุ่มนวลอบอุ่น
อืม
แถมมีความน่ารักตะมุตะมิไม่เบานะหนุ่มน้อยหน้าตี๋ผิวขาวโอโม่
เอ็นดู อุ๊ย
เริ่มเติบโตขึ้นแล้วก็เริ่มพูดจาจ้าจ๋าได้บ้างแล้ว
ค่ะ
เรียกว่าทำให้บ้านเนี่ยมีสีสันอยู่ไม่น้อยเลยและด้วยความชอบเล่นชอบสนุกสนานก็ตามประสาเด็กๆอะค่ะ
อืม
สองหนุ่มของเขาก็ชอบลุยหรือจะมาเป็นแนวการเรียนรู้ขีดเขียนวาดรูปอะไรแบบเนี้ยเขาก็ทำได้เหมือนกัน
เออ
เออ
คือดูไม่ออกจริงๆอะว่าเขาเหมือนคุณแม่หรือคุณพ่อ
คือเหมือนกับเขาหมวยกับตี๋ไง
เออ
ใช่เพราะว่า
เธอ
ค่ะ
คุณแม่กับคุณบีมเอ่อคุณออยกับคุณบีมเขาหน้าเหมือนกันนะคล้ายๆ
ค่ะ ใช
ใช่
กันนะ
่ๆ
เอออะ
น่ารักอะ
เอ็นดูมากลูก อืม
ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะคู่นี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเป็นฝาแฝดชายหญิงน้องอลินน้องอลาน
พี อลินอลัน นี่
ลูกแม่โอปอลปนิสรานะคะเรียกว่าเวลาได้เห็นภาพหรือว่าคลิปของสองตัวจิ๋วเนี่ยก็จะทำให้เราได้เห็นความตะมุตะมิของพี่น้องคู่นี้คือเขา
โอ้
take care ห่วงใยแบบกันตลอดเวลามันน่ารักมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะอืม
ค่ะ
คือเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นเวลาที่เราได้เห็นคลิปนะคะทำให้เราได้ยิ้มตามโดยเฉพาะเวลาที่เขาแชะภาพด้วยกันโอ้โหกอดกันกลมเลย
นี่ มาดูแลพี่
โดยเฉพาะน้องอลินนะบางทีแสบมากแสบจนพี่อลันเหลือกตาเลยอะ
นี่
เออๆ
เออ
เออ
<laughs> น่า
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอแฝดของดิฉัน
รักดีนะ
อืม
รอให้โตอีกนิดนึงตอนนี้คอยังไม่ตั้งชันเลยค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างอะ ต้องตาตรงใจ
ตอนนี้ก็กำลังโตแล้วค่ะเริ่มกินนมเยอะขึ้นอ้วนขึ้นก็เป็นไปตามพัฒนาการของเด็ก
อ้อ ค่ะ นี่วันก่อนหลานมาออฟฟิศอะ มาแป๊บเดียวอะนะโอ้อุ้ม
เออ
ใช่
ดิฉันแขนแบบโย้เลยอะ
อะ
แขนเป็นกล้ามขึ้นเลยนะ
น้องแบบหนัก
ติดตามกันได้ไอจีอะไรนะ
โอ
พริมพลอย
้
underscore ที อาร์ news
เออ
ตามแม่ไปก่อนนะจ๊ะ
เออ <laughs>